<coughs> เข้าสวนพี่น้องมื้อนี้ <coughs> เข้าสวนกล้วยเบิ่งค่ะพ่อบ้านถือไปแล้วนะคะ คุณสมบัติย่างมือแล้ว แต่ว่าเครือนี่แก่อยู่พี่น้อง แต่ก็หักอีกคือกันนี่เห็นบ่คุณสมบัติสิต้องเอามาค้ำกันดีจักหน่อยบ่ดื้อบ่มได้เลยนะอุ้ยหักเบิดพี่น้องมาเบิ่งหลายๆเครือเด้ก็ค้ำอยู่เด้แต่ว่าเฮาค้ำตรงที่นั่นมันก็หักลงมาเลยแม่พี่น้องเบิ่งแน่ท่านได้แก่คักปานใดเด้บ่แม่นคุณสมบัติบ่ค้ำเด้พี่น้องนี่เบิ่งเด้อไม้เฮาก็ได้นี่เห็นบ่สองต้นนี่ก็คือกันสองเครือนี่คือกันพี่น้องเห็นบ่หักหมดเลยแต่เสียดายบ่พี่น้องเห็นบ่อุ้ยแต่ละเครือแหมแต่ว่าก็สิพ่อบ่มอยู่บ่ สิบ่พ่อบ่มอยู่บ่คุณสมบัติก็เลยเอาไม้จากนี่ไปใส่เครือใหม่เด้บัดทีนี้พี่น้องเห็นบ่เป็นกันทุกต้นเลยออกเครือออกหวีทุกเงาพี่น้องแต่ว่าน้ำเฮาขาดพี่น้องน้ำเฮาขาดเฮ็ดให้ต้นกล้วยเฮาหักเฮาค้ำเฮาเอาไม้ค้ำตรงกลางเพิ่นก็หักเทิงเฮาค้ำตรงเทิงเพิ่นก็หักกลางคุณสมบัติเพราะว่าเป็นน้ำยอดมันอ่อนบ่พี่น้องไอ้ลำมันไอ้ต้นมันอ่อนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือโซนทางต้นมะเขียบพี่น้องโซนนี้โซนมะเขียบแล้วก็อิหยังก็ล่ะมีลิ้นจี่นะคะมีลิ้นจี่แล้วก็มีเงาะค่ะเบิ่งค่ะเห็นบ่เงาะเฮานั่นบ่สวยงามปานใดแต่ว่ากำลังแตกยอดเนาะมื้อเช้านี้คุณสมบัติก็เข้าทางต้นเอ๊ะมะเงาะเหลือบ่หลายต้นนี้มะเงาะบ่ค่อยสวยเนาะอันนี้ก็เลยเอาอีหยังก็เอิ้นอิหยังก็ละเอามะเขียบมาลงกับลิ้นจี่พี่น้องเอาลิ้นจี่มาลงเนาะเนาะบ่สวยปานใดค่ะเงาะเบิ่งค่ะยอมแพ้บ่ล่ะเงาะนี่ <laughs> ยอมแพ้บ่เสียหญ้าเอามาใหม่เนาะเอามาลงใหม่ตอนนี้เฮาก็เอาลิ้นจี่มาเสริมพี่น้องเอาลิ้นจี่มาเสริมเบิ่งแหน่เงาะเฮาบ่สวยปานใดค่ะทุกคนไปพ่อบ้านไปแล้วพุ่นถือไปแล้วเบิ่งค่ะหมักท่านกะกำลังสีเหลืองเด้พี่น้องเห็นบ่หมักท่านก็เริ่มแล้วเด้เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มสิแก่แล้วล่ะพี่น้องอันนี้คือพุทราสามรสนะคะทุกคนพุทราสามรสค่ะไปเบิ่งเฟืองบัดที่นี่อันนี้คือสำรวจบ้านสวนเฮาเด้อพี่น้องอันนี้แก้วขมิ้นนะคะทุกคนแก้วขมิ้นเอาใบเพิ่นมีแมงมากินเดี๋ยวได้นี่ใบอ่อนนะโอ้ยสัตว์หลายพี่น้องแมลงหลายเนาะแมลงเยอะค่ะดูอันนี้คือพุทรานะดกอยู่ได้พี่น้องไปพุ่นพ่อบ้านสิกินกล้วยเบิดเครือแล้ว <laughs> มื้อเช้านี่คุณสมบัติเข้าสวนทุเรียนเดี๋ยวไปหาไปเบิ่งจักพริกไทยไก่สีแตกยอดกำลังขึ้นเครือเด้อพี่น้องยามหนาวผักสวยค่ะทุกคนเห็นบ่เดี๋ยวรดน้ำเนี่ยผักก็งามมาเลยทั้งหอมทั้งชะอม บักม่วงเบาพี่น้อง กำลังแตกยอดเนาะ บักม่วงเบาเอามาปลูกแซมบ่หลายต้นดอกพี่น้อง เอามาแค่สองต้นหนึ่ง เบิ่งหนองปลาเฮากับปลานี่ได้ยินเสียงเฮาก็มาบอมๆ เลยเด้ อันนี้คือมะม่วงเบาค่ะ ติดแล้วพี่น้อง กำลังแตกยอดเนาะ ต้นมังคุดพี่น้อง ต้นมังคุดได้เดือนหนึ่งแล้ว กำลังสวยเลยนะคะ แต่ต้นทุเรียน ต้นทุเรียนก็กำลังสวยงามค่ะ อันนี้ 2 ปีเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าต้นกล้วยคุณสมบัติพาเบิ่งทางต้นโซนมะเงาะนี่หักพี่น้องนี่ แต่ละเหง้าคุณสมบัติค้ำอยู่เด้พี่น้อง บ่แม่นบ่ค้ำ แต่ว่าก็ยังหักแหม มันอ่อนนะคะ ทุกคน ลำเพิ่นอ่อนเนาะ อันนี้คือโซนทุเรียนค่ะ นะคะ เพิ่นก็เอามะขามบ่ มะขามยักษ์มาปลูกนำเด้พี่น้อง ปลูกไปนำกันเนาะ ย่างสำรวจจักหน่อยๆ เห็นบ่ กล้วยอยู่โซนใดก็หักเบิดพี่น้องนะ หักเบิดเลย ต้นทุเรียนเนี่ย ตอนนี้ต้นทุเรียนเฮาปลูกเหลืออยู่ 70-80 ต้นอยู่พี่น้อง นับเบิ่งประมาณนั้นอยู่นะคะ เบิ่งเนี่ยยอดสวยบ่คะ อันนี้ทุเรียนค่ะ สวยงามเนาะพี่น้อง เบิ่งมังคุดกำลังแตกยอด สวยงามค่ะ กำลังแตก กำลังแตกยอดสวยงาม กล้วยเล็บมือนาง มีสองเครือแล้วพี่น้อง เครือแรกออกมาดนเติบแล้ว กำลังสวยเลยนะคะ ไปเบิ่งอีกเครือหนึ่งค่ะ ในเหง้าเดียวกัน ข้างล่างก็คือต้นทุเรียนเนาะ ในเหง้าเดียวกันพี่น้อง เบิ่งแหน่ สรุปแล้วกล้วยเล็บมือนางก็สวยนะคะ เพิ่นสิเป็นจั่งใดเนาะ เพิ่นสิใหญ่ เพิ่นสินั่นให้เฮาบ่เนาะ รอเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ทางเมือบ้านเฮาพี่น้องนะ ต้นมะกอกต้นใหญ่ ต้นดู่ ป่าธรรมชาติ เส้นทางที่คุณสมบัติย่างมา ทางโซนมะเงาะ กล้วยหอมทอง อันนี้คือโซนทุเรียนนะคะ ทุกคนเนาะ กล้วยเล็บมือนาง ต้นกระท้อนพี่น้อง พาย่างไปเข้าบ้านพี่น้อง มาเบิ่งมะกอกหล่นเต็มพื้นเลย บ่มีผู้ใด มื้อนี้ก็บ่ได้เอาไปแบ่งปันพี่น้อง บ่ได้เก็บเด้อ มื้อนี้ก็ เบิ่งพี่น้อง สิบ่ให้คุณสมบัติสะออนได้จั่งใด เก็บแหมพี่น้อง เบิ่งแหน่ มะกอก หล่นคักพี่น้อง หล่นคัก หล่นคัก กองบ่ดีละจั่งเก็บเนาะพี่น้องเนาะ มะกอกเด้อ มะกอกบ้านสวนเฮา สุกบ่แล้ว หล่นแล้ว หล่นแล้ว ไผอยากได้ก็มา พิกัดบ้านสวนจำปาสานเด้อทุกคนเอ้ย ตัวแล่นบ่เห็นเข้าบ้านหลายมื้อแล้วพี่น้อง คุณสมบัติก็บ่ได้สังเกตนะ ปกติบ้านตรงนี้นะ ตรงโพรงนี่จะมีตัวแล่นหรือว่าตะกรวดนะคะ เข้าไปอยู่ในหั้นเนาะ อันนี้คือป่าธรรมชาติค่ะ คุณน่ะ นกกลับบ้านแล้ว <coughs> อันนี้ย่างเข้าบ้านนะคะ ทุกคน ย่างเข้าบ้าน โซนเข้าทางบ้าน นี่ ทางพี้คือโซนผักหวานที่คุณสมบัติเอาให้เบิ่งมื้อวานนี้ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิไปใส่ เอาขี้หมูขี้วัวไปใส่พี่น้องเนาะ พ่อบ้าน นก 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 พี่น้อง อันนี้คือยามมื้อเช้านะคะ เดินสำรวจบ้านสวนจำปาสาน อันนี้คือป่าธรรมชาติที่เฮ็ดออกเนาะ พ่อบ้านสิเกือหมูบ่ เอาให้เบิ่งค่ะ โซนผักหวานเนาะ จั่งเบิ่งกัน มื้อนี้คุณสมบัติก็สิเอาฝุ่นมาใส่ เอาขี้หมูขี้งัวมาลงนะคะ ป่าธรรมชาตินะคะ รัศมีตรงนี้คุณสมบัติยืนให้ดูค่ะ ผักสะเดาเฮานี่ก็หลายอยู่ มื้อนี้ก็บ่ได้เอาลงคือเก่าพี่น้อง รอจักหน่อยๆ มื้ออื่นพุ้นล่ะ คือมื้อนี้บ่ได้ไปนะคะ บ่ได้เอาลงแบ่งปันเด้อมื้อนี้เด้อ มีผักสะเดาสีม่วงก็มีเด้อพี่น้องเด้อ แต่ทันได้เป็นดอกอยู่ บรรยากาศบ้านสวนยามเช้าค่ะทุกคน เอามาฝากอีกแล้วค่ะ ไปย่างไปนำกัน คุณสมบัติย่างสำรวจก็เลยย่างเข้ามา เลยเอามาให้ทุกคนได้เบิ่งว่าบรรยากาศยามมื้อเช้าประมาณนี้เลยค่ะ เอามาพามาเบิ่งโซนบักนาวพี่น้อง บักนาวก็พอได้เก็บอยู่นะคะ โซนนี้โซนบักนาวนะคะ มีหวายพร้อมเด้อ อากาศแล้งเนาะ ทางใต้ฝนคือตกแท้ ภาคเฮาอีสานเฮาคือบ่มีฝนเนาะพี่น้อง อยากเอามาหดต้นไม้ให้เพิ่นได้งาม ผักหวานเฮาโซนนี้ก็มีเด้ ไปเบิ่งจักหน่อยบ่ว่ายอดงามปะ มาเบิ่งพี่น้อง เห็นบ่ ผักหวานแหม พุ้น ยอดสวยบ่ ผักหวานเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ กำลังออกยอดสวยงาม มีหลายต้นอยู่โซนนี้ประมาณสามสี่ต้นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่คะ สวยไหม เนี่ย ต้นผักหวานจั่งซี้แหละพี่น้อง คุณสมบัติว่าสิมาตกแต่ง สิเอาใบเพิ่นออกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิใส่ปุ๋ยหดน้ำ ลองเบิ่งว่าเพิ่นสิออกยอดให้เฮาบ่นะ ต้นเมื่อกี้นี่ที่ออกยอดคือต้นนั้นเด้พี่น้อง สวยๆ น่ะนะคะ แล้วก็มีต้นสูงประมาณนั้น ประมาณเดียวกันเนี่ยคือตัวพุ้นอีก แล้วก็มีอยู่สามสี่ต้นอยู่ฝั่งไปอีกนะคะพี่น้อง อันนี้คือโซนผักหวานเนาะ รอบเฮือนเฮานะคะทุกคน โอ้ รอบเฮือนเฮานะคะ เดี๋ยวสิมาให้เบิ่งอีกอันนึง นี่พี่น้อง มีต้นสมุนไพรเด้อพี่น้อง ต้นสมุนไพร สมุนไพรตัวนี้ เอิ้นต้นอีหยังก็พี่น้อง เขาว่าเป็นยานะ กินเหมือนกับแมงดาพี่น้อง กินเหมือนแมงดานะคะ ยำเป็นสมุนไพรเด้อพี่น้องเด้อ เป็นสมุนไพรนะ เอิ้นหยังเนาะ แม่ฟ้าหลวงหรืออิหยังแหละ คุณสมบัติก็จำบ่ได้ น้องนุ่งจากขอนแก่นนะคะ น้องหญิงเอามาฝาก เบิ่งผักหวานเฮาพี่น้อง สูงบ่ โซนนี้ก็คือมีผักหวานอยู่สามต้นพี่น้อง บ่แม่นสาม <coughs> สามต้นตรงนี้นะ นี่ หนึ่งต้นสูงบ่ ใหญ่แล้วพี่น้อง นี่คือกัน คุณสมบัติว่าสิกองเพิ่นลงมาให้เพิ่นต่ำ แล้วก็ต้นพุ้นอีก โซนอีหลีคือฝั่งพุ้นพี่น้อง ที่เฮาทำความสะอาดมื้อวานนี่คือโซนนั่นเด้อ ผักหวานทั้งหมดเลย ตรงนี้ก็มีแก้วมังกรนำพี่น้อง มีแก้วมังกรนะคะ ก็หลายๆ อย่างนะพี่น้องเนาะ คุณสมบัติปลูกการเกษตรผสมผสาน อันนี้มะม่วงมันเด้อพี่น้อง มะม่วงมันพันธุ์อีหยังนี่แหละพี่น้อง ดกแล้วก็หอมนะคะ เนาะ อันนี้เอาให้เบิ่งแล้วก็ผักอีหยังก็ดี เอิ้นผักผงชูรสหรือว่าผักอีหยังก็แล้วพี่น้องเอิ้นนะ อันนี้ก็คือแซ่บพี่น้อง ลวกกินกับแจ่วกับหยังได้เนาะ อันนี้คือพืชผักนะคะ บ้านสวนมีทั้งสมุนไพร มีทั้งผักกินได้เนาะพี่น้องเนาะ โซนประมาณนี้ค่ะทุกคน เข้าไปในบ้านกับมีไม้ประดับคือกันพี่น้อง มีไม้ประดับคือกัน อันนี้คือบ้านสวนจำปาสานเนาะ คุณสมบัติเอาให้เบิ่งบรรยากาศทั่วไปของเช้ามื้อวันเสาร์ค่ะพี่น้อง วันหยุดเนาะ เห็นบ่ อันนี้คือภาพรวมทั้งหมดนะคะ ของบ้านสวนเราค่ะ เช้านี้เฮาก็มีผลไม้กินแล้วพี่น้องหมากฮุ่งที่เอาลงมื้อวานนี้กล้วยที่ย่างเลาะเบิ่งมื้อเช้านี้เพิ่นหักก่อนเด้จริงๆแล้วเฮาก็บ่ได้คอยเลาะเบิ่งพี่น้องจนเพิ่นสุกเลยแหม ฮะหลายเครืออยู่พี่น้องที่ได้เอามาบ่มอยู่จนสุกปุ้ยสะอ่อนอยู่สะอ่อนเพิ่นกำลังงามๆแต่ว่าน้ำบ่มีเฮ็ดให้เพิ่นบ่สมบูรณ์หักก่อนเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือเอามาให้เบิ่งว่าบ้านสวนจำปาสารเฮาก็มีผลไม้หลากหลายอยู่พี่น้องดูแลบ่ถึงก็ประมาณนี้ล่ะอะก็แซ่บคือเก่าสุกส่ำนี้ก็แซ่บอยู่เด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเลยค่ะเช้าวันเสาร์ค่ะเดินเลาะสวนก็ได้ผลไม้มานะคะ